เขายังพยายามพูดกันแล้วแหละว่าว่ามันไม่มีทางตัน เพราะหลายคนก็กลัวว่าตันแล้วจะไปรัฐประหารจะอะไรก็ตาม แต่ตอนนี้ผมว่าหลายคนคงไม่พูดประเด็นนั้นแล้วว่าตันไม่ตัน
ไม่ตันแล้วครับ
แต่ทีนี้ความหวังล่ะ มันยังมีความหวังไหม
โอเค เนี่ยผมก็เพิ่งผ่าตัดครบสามสัปดาห์นะ ที่ผมยอมมานั่ง
ครับ
คุณนึกว่าผมนั่งเนี่ยไม่มีความเจ็บที่สะโพกเลยเหรอ
อ่าอ่าอ่า รู้รู้ดูขยับตัวหลายทีอาจารย์
อ่า
ฮะฮะก็ยื้อผมพยายามยื้ออาจารย์อยู่ใช่ไหมเขายังเป็นนายกยื้อเก้าอี้อยู่เลย อาจารย์ก็ต้องช่วยยื้อหน่อย ผมก็ยื้ออาจารย์อยู่
<laughs> ที่ผมยอมเนี่ยเพราะเห็นเห็นว่ามันมีช่องทางที่จะเป็นไปได้
ครับ อืม
และช่องทางที่ผมฝัน
ครับ
ผมคิดว่าไม่ได้สร้างความเลวร้ายให้กับประเทศ หรือสร้างประโยชน์ให้กับกลุ่มหนึ่งกลุ่มใด
อืมอืม
ผมเชื่อของผมอย่างนั้น
ครับ
เป็นการประนีประนอมระหว่างเทคโนแครตมือโปรทั้งหลายในบ้านเมืองซึ่งมีคนดีเยอะ
ครับ
กับการเมืองเท่ากับว่าจับมาผสมผสาน ผมก็บอกคุณว่ามันมีอำนาจที่อยู่นอกกระดาน แต่ถ้าประชาชนมีความรู้สึกตรงกัน ก็มีแรงกดดันเป็นอำนาจนอกกระดานอีกประเภทหนึ่ง
อืม ครับ
ซึ่งไปทำให้อำนาจนอกกระดานที่ที่พูดกันอยู่ หรือที่เขาพยายามวิ่งกันอยู่เนี่ย
อืมอืม
ได้รู้จักได้สำนึกและและเห็นว่าเออมันก็เป็นทางที่จะช่วยบ้านเมืองได้ ถ้าไม่มีความหวังจะไปคุยทำไมผมไม่นอนดีกว่า
ใช่ใช่